ครับผมทอมครับกับรายการขับเรื้อนเรื้อนนะครับซึ่งในวันนี้นะฮะเรา พา คุณผู้ชมนะฮะที่ชมอยู่ทาง YouTube เนี่ยนะฮะหรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับมาที่สนามโกคาร์ท RCA ครับวันนี้เราจะมาขับโกคาร์ทกันที่นี่นะฮะต้องบอกว่าการที่ผมมาที่นี่ที่ทอมมาที่นี่นะครับเนื่องจากว่าจะมีการแข่งขันกับงาน Honda Racing Fest ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่ถึงนี้ก็เหมือนเป็นการมาซ้อมก่อนสักเล็กน้อยก็แล้วกันมาทดลองขับครับกันแบบสไตล์เลื้อนๆแบบผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างฮะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่าตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วไปลุยกันเลย <laughs> ก็ ระหว่างรอครับสำหรับการไปเล่นในรอบต่อไปนี่นะฮะ นี่ก็อุปกรณ์ผมเองฮะหมวกกันน็อก ยี่ห้ออะไรนะฮะ เป็นรุ่น จี พี ซิก นะครับ ก็มา เป็นหมวกคู่ใจ ต่อไปก็ถุงมือฮะ ต่อไปบาลาคาวาครับ ลาแดกด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าเล่นไม่เคยจะซักเลยดูสิ ลากินอะ ซกมกเนาะ อ่ะเตรียมตัว ใส่นี่ก่อนนะ <laughs> โอเค ก็ ถุงมือ โอเค ไป ลุยกันเลยรอบแรก ลุยกันเลยดีกว่า ได้ เอาละฮะก็เมื่อกี้รอบแรกครับสำหรับการเล่นที่ ที่ Easy Kart แห่งนี้นะฮะที่ RCA ครับก็เวลาของผมเนี่ยดีสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าสี่ แต่ว่าต้องบอกว่าเคยคราวที่แล้วเนี่ยเคยดีกว่านี้แต่พี่บอกว่าวันนี้อากาศร้อนเนี่ยทำให้อาจจะดีสุดน่าจะเป็นยี่สิบแปดกลางๆน่าจะพอได้อยู่ นะฮะ แต่ว่าก็ลองดูครับ ลองดู ว่าจะได้เปล่าแต่ว่า เวลานี่เวลาที่ดีที่สุดวันนี้นะ ยี่สิบแปดผมดีที่สอง ยี่สิบเก้า แต่เวลาดีที่สุดของเดือนนี้ฮะ ทั้งเดือนนะ ยี่สิบเจ็ดครับ อีกสองวิที่หายไป จะทำให้ได้ครับ จะพยายาม ลองดูรอบสองพร้อมลุย ถือว่าวันนี้โอ โอเคฮะเวลาดีสุดไม่รู้ว่ารอบนี้อยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่า รอบก่อนหน้านี้นี่น่าจะ ยี่สิบแปด หนึ่งห้า
รอบนี้ยี่แปดสาม
ยี่สิบแปด สามแปด ก็ดีสุดของวันนี้คือ ยี่สิบแปด หนึ่งห้า นะโดยประมาณรอบที่วิ่งพี่ต้าเนาะ รอบนั้นดีสุดนะพี่นะ
แปดหนึ่ง
ไล่กันไปก็สนุกดีพี่ต้าขับเร็วเวอร์ฮะเร็วเกิน คนอะไรไม่รู้ขับรถเร็วมาก <laughs> ต้องใจเย็นใช่ไหมพี่
ครับ
สนามนี้ทำไงขับเร็วพี่
อ่าก็ จริงๆแล้วก็ทุกๆสนามนะครับก็เราเราต้องเรียนรู้กับการเข้าโค้งก่อน
อืม
ก็คือก่อนเข้าโค้งก็ต้องลดความเร็วเสมอ
อืมอืม
นะครับเพื่อที่จะอ่า ไงล่ะ control ง่ายหรือว่าอย่างนี้ครับก็คือเราต้องเร็วตอนขาออกเท่านั้น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างพื้นที่ก่อนเข้าโค้งก็คือตรงนั้นต้องต้องทำก่อน นะต้องทำให้ให้ดีที่สุดในช่วงเข้าโค้ง
อืม ครับ
ครับ
คือยิ่งถ้าเกิดสมมุติเราขับเร็วไปตะบี้ตะบันไปให้มันเร็วมันก็ก็ไปไม่ได้ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ
มันอาจจะไปได้แต่มันก็ไม่เร็ว
ใช่
จริงๆบางทีเหยียบเร็วคิดว่ามันน่าจะเร็วแต่จริงมันอาจจะไม่เร็วก็ได้
ใช่ ก็เหมือนกับการใช้เบรกเพราะทุกๆคนคิดว่าเหยียบคันเร่ง แล้วก็เร็วก็ไม่ใช่
ฮะ ฮะ
อ่า
ก็คือต้องใช้เบรกด้วยจุดที่มันควรจะเบรกก็ต้องเบรก
ใช่
ใช่ไหมฮะ
อ่ะเบรกก็ช่วยได้เยอะใครเก่งเรื่องการใช้เบรกก็น่าจะเร็ว เพราะเพราะเขาสามารถเข้า เข้าโค้งได้ลึกเข้าโค้งได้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 เวลามากกว่าได้พื้นที่ได้เวลามากกว่า
อืม อืมเป็นไงเห็นไหม คุยกับพี่ต้านี่รู้สึกว่าการขับของเราเริ่มไม่เลือนแล้วฮะ เริ่มเป็นการขับที่มี สาระมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ว่าก็นี่แหละฮะใครอยากขับเร็วก็ต้องศึกษาเนาะทุกๆสนามเหมือนกัน
ใช่
ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบอ่ะวันนี้ครบละสี่รอบครับเวลาดีสุดน่าจะเป็นรอบที่วิ่งกับพี่ต้านะ ยี่สิบแปด
จุด
จุดหนึ่งห้าหรือเปล่า
หนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดนะฮะแล้วพี่ต้าของเรา
นิดเดียวนิดเดียว
แล้วพี่ต้าของเราอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดจุดสี่สามแปดอ่ะ
กำลัง
เร็วไปไหมพี่ นี่คือ basic ใช่ไหม
ก็ขึ้น ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับก็คือก็ถ้ามีประสบการณ์เยอะขึ้นก็
ฮะ
อ่าเร็วขึ้นเรื่อย
ก็เร็ว โอเคครับผมพี่ต้ามากพี่ผมครับไปรอบสุดท้าย
ๆครับครับ
ได้เวลากลับบ้านนอนแล้วฮะเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้นี่ผมก็จะไปเอารถ ที่อู่ของพี่หนูนะฮะเป็นช่างของผมเองที่อู่ Zero Start ยังไงถ้าเกิดพรุ่งนี้ว่างก็ จะพยายามเก็บภาพของ เอ่อรถที่ยกไปก็แล้วกันนะสำหรับผู้ที่ยกรถก็พี่โอฮะจะมีรถไปลากสไลด์ของเรา <laughs> พี่โอมาเล่นที่นี่เหรอพี่อย่าบอกว่ารู้จักพี่โอนะ
อ่าก็เคยมาเล่นบ้างมั้งฮะจำจำชื่อไม่ได้เพราะว่ามีกันหลายคนหลายท่าน
พี่โอกาลาดอะไรสักอย่างเรไอ้กาลาดสักอย่าง
เพราะว่าแกไม่ค่อยได้ใช้ชื่อจริงครับในจุดตรงนี้บางทีก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริงนะแต่ว่านักแข่งส่วนใหญ่ก็มาแข่งที่นี่ก็เยอะ
อ๋อเหรอ ก็เยอะ
ใช่ครับก็มาซ้อม
พี่โอถ้าดูอยู่นะพี่ต้าบอกพี่โอมาวิ่งที่นี่แล้วใช่ไหมพี่ อ่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปดูฮะว่าถ้าเกิดจะเก็บภาพการยกรถไปได้ก็จะมาฝากแล้วกันเสาร์อาทิตย์นี้ Honda Racing Fest ครับสนามสุดท้ายของปีที่แล้วแต่ย้ายมาปีนี้ ให้กำลังใจผมหน่อยพี่
โอเคครับก็ขอให้อ่าได้โพเดียม
โอ้ยสาธุ สาธุถ้าได้ที่ผมหล่อมากอ่ะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับครับไป ก็คงหมดแล้วฮะสำหรับวันนี้กับขับเรื้อนๆของเราครับ สนุกสนานกันไปการซ้อมก่อนที่จะลงแข่งขันแล้ววันแข่งขันเดี๋ยวผมก็จะพามาให้ดูเลยว่าการแข่งขันผมทำเวลาได้ดีขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่มาซ้อมไปแล้วเรียบร้อยนะตรงนี้รู้สึกร่างกายแข็งแรงมากขอบคุณสำหรับการรับชมครับสำหรับขับเรือนคราวหน้าจะเป็นอะไรรับรองมันแน่นอนคราวนี้เอาแบบเบสิกดีกว่านะคราวหน้าพบกันครับบ๊ายบายไปแล้วอ้อเกือบลืมขอบคุณตากล้องเราด้วยฮะ พี่ปู รุ่นพี่ผมที่มหาลัยมสวสารมิตรจงเจริญ และผมทอมนิรุสจริตไปแล้วเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย ง่วงมาก